เอาเลยค่ะเลือกกิ๊บเลยคนละสองอันเอาไป
เอาเลยคนละสองอัน
เอาขนมเอาขนมคนละหนึ่งห่อแบ่งพวกแบ่งเพื่อนกินด้วย
เอาเลย
เอาเลย
กิ๊บเอาไปเอาไปเลย เลือกเอา
ขอบคุณครับมาพี่ พี่มาหยิบขนมเลยเอากิ๊บมาตัวก็ได้ วันนี้ลุงชัยใจดีเนอะ
เอาเลยค่ะ
วันนี้ลุงชัยใจดีเนอะ
พอก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้อง เอาไปประมาณน่ะ
เอาเลือกเอาเลยค่ะ
เลือกเลย เนี่ยพอกิ๊บเนี่ย
เอากิ๊บไปติดผมตัว
เอาไปเลยค่ะ หิ้วฟรีหิ้วฟรี
เอาเลยค่ะ เอาเอาโจ๊กมาแหมเอาโจ๊กมาจนหมดละ
นี่เรา
เอา เอากิ๊บไปเลย เอากี่อันคะเอาไปเลย เอาไปติดเลย
ค่ะ บอกเพื่อน
เอามาเลือกเอาขนมเอาก็
ขนม เลือกเอาเลยเจ้าและกิ๊บนี่เอาไปคนละอัน
ลุงชัยมาแจกของเลยวันนี้เอาเลยค่ะขนมไอ้มาเอาเลยเข้ามาเลยเอา
เข้ามาเลยครับ
เลือกเอา เอาไปกิน ครับผม ครับผมขอบคุณค่ะ เอากิ๊บปี้เอากิ๊บละเลือกกิ๊บเลย เอากิ๊บไปเลยครับผมไอ้เอาขนมเลย เอาเลยครับ
กิ๊บเลือกเลยเลือกเลย
กิ๊บเพิ่งบอกเอาบอกโอ้อันนี้มาติดคนเดียวถึงสามอันก่อน เปลี่ยนเลยค่ะเอาเลย ครับผม ค่ะขอบคุณครับ มาเลย
แจกฟรีครับแจกฟรี
เอากิ๊บ
ไม่เอากิ๊บ
เอาขนมคนละชิ้นครับคนละชิ้นเอาเลยแจกฟรี
เอาเลยครับแจกฟรีครับเลือกเลย
มาเลย ถ้าลองเข้ามาเลยลอง มาเลยแจกฟรี แจกฟรีคนละหนึ่งห่อนะคนละหนึ่งเอาเลยครับคนละหนึ่งห่อเอาเลย โอ้โหกินเลยครับ
อันนี้ละกัน
เฮียเอากิ๊บด้วยไหมเฮียเอากิ๊บด้วยไหมครับ
เอา
เอาพี่แจกฟรีเอาเลยให้น้องหยิบเลย เอากิ๊บก็มีสองอันเลย ลุงเสม
แจกฟรีกะ
แจกฟรี
แจกฟรีครับ
เอาคนละหนึ่งห่อ
เอาเลย
คนละหนึ่งห่อครับผมแบ่งเพื่อนกินด้วยเอาไว้เพื่อนกินด้วยครับคนละหนึ่งห่อ เอาแหมพี่มาเอาแหมเอากิ๊บเอาเอาแมวบอก
ครับ
เอาเลย
ใจดีมันน่า
ขอบคุณเจ้าขอบคุณค่าขอบคุณค่าเอา ครับผม พี่มาพี่มาไปก่อนแจกฟรี
แจกฟรีแจกฟรี
ลุงชัยแจกฟรีมาเอาไหม
กิ๊บก็มีนี่ ไม่ต้องกลัวนี่กิ๊บก็มี เลือกเอาเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
แจกฟรีมาคิดตังค์
หยิบเลยคนละสองชิ้น
เอาไปเลยค่ะ
คนละสองชิ้นกิ๊บใหม่นะน้อง
กิ๊บใหม่นะ
ครับกิ๊บใหม่ลุงลุงไซซื้อมาแล้วบัตรได้ใจ มาเลยครับไอ้มาเอาขนมเลยมา
มานี่มา
เอาขนมเอาลุงชัยหยิบได้เลยค่ะขนมคนละหนึ่งห่อเลยเอา
นี่บอก
ครับระวังรถเนอะ
เอาหยิบไปเลย
มาเลยให้มาหยิบขนมเลยครับ ครับผมเอากิ๊บบอกกิ๊บบอก <laughs> ขอบคุณครับ ครับผม
เอาไปคนละสองอันเอาเลย
เอาเลยหยิบเลยครับ
ขอบคุณลุงชัยลุงเสมด้วยพี่ๆด้วย
ครับผม
เลือก
ไม่เป็นอย่างเอาเต็มที่เอาเอาเอากิ๊บไปด้วยไหมเอากิ๊บไปด้วยไหมเอาไม่เอา เอาเอาตุ๊กตา ครับผมเอาตุ๊กตา
มาเลยมาเลยครับขนมครับแจกฟรี
มาเลยครับ อันนี้มันชุดตะกี้ไม่ใช่ครับ เอาเอาเอาแจกเอาเอา เอาไปครับผมเอาครับผมเอา เอาครับผมครับผม เอามาเลย ครับผมครับเอาเลยหยิบเลยครับ
ครับ
ครับเอาเอาเอากิ๊บไปฝากแฟนเลยบอกิ๊บไปฝากแฟนบอ
<laughs>
มาเลยหยิบเลยครับ
เอาเลยครับ เอาอย่าง
สองอัน
เอาเลยค่ะเลือกเอา
เลือกเอา เอานี่ขนมเอาเลือกเอาเดี๋ยวลุงเสมอย่าปิ๊กแล้วเนอะเข้าใจเนอะ เอาเรียงคนละสองอันเอาขนมไปเอาไหนเอา
แม่อยู่อ่ะ
เอาเลือกเอาพี่เอาเลือกเอา มามีเนอะขนมจะมามีแล้วเนอะพี่เอากิ๊บเอา
เอา อันนี้กิ๊บเลือกเอา
หมดแล้วเนอะมีแล้วเนอะพี่เอา อ๋อหมดแล้วเนอะมีแล้วเนอะไอ้พี่พันได้ยัง
เออ
เอาเบาเอาติดกล้องหน่อยอันนี้มันเหลือแล้วเนอะเหลือแค่กิ๊บเนอะ เอาคนละสองอันเลือกเลย
คนละสองอัน
ไป
เอาเลยเอาเลยแจกฟรีครับ
อันนี้มีละนี่เป็นกิ๊บติดผมเนอะอันนี้เฉพาะของมันยิงเนอะเป็นกิ๊บติดผม
เอาเลยเอาเลยเลือกเลย
กิ๊บติดผมคนละสองอันเลือกเอาพี่เอาเอา เลือกเอาเลย
เลือกเลยเจ้าคนละสองอันแจกฟรีแจกฟรี
เออ เลือกเลยเอา
เลือกเลยค่ะแจกฟรีคนละสองอัน ครับ
เอาเลือกเอาเลย
ครับ
เอ๊ะน้องน้องน้องผู้ว่าหากินกันไหนแล้ว
อ่าหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะคนละสองอันสองอัน
ค่ะขอบคุณค่ะเอา เอามาหยิบเลยกิ๊บติดผมเอา
มานี่มานี่ เอาเลยค่ะคนละสองอัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเอา
ค่ะ คนละสองอัน
กิ๊บติดผม ครับผม
หมดแล้ว
เก่ง
เอาไปเลยคนละสองอัน
เอาคนละสองอันเอาเอามาพี่มาหยิบ
เอาไปเลย
ใส่หมวกที่ใหม่นะ
เอาไปแบ่งเพื่อน
เอาไปแบ่งเพื่อนเลยเอาไปเลย เดี๋ยว
เอาไปติดผมครับ
เอาไปไว้ติดผมเอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะ สามอันก็ได้ เออติดเลย
โอ้นี่มาได้อ่ะมาได้คุณภาพเลยอ่ะเออ
อืม
เอากิ๊บติดผมก่อนเจ้า ขอฟรีค่ะ
เออเอาฟรีค่ะ
คนละสองชิ้นเอาไปเลย
กิ๊บติดผมเลือกเอาเลยจะเอาอะไรอย่าง
สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ มาเลือกกิ๊บติดผมเลยคนละสองอัน
กิ๊บติดผมคนละสองอันเลย
ฮือฟรีแจกฟรี
เจ้าขอบคุณเจ้า
อันนี้ของค่ะ
ค่ะเอากี่อันยังเอาแอม
เอาไปหนึ่งอันกัน
เอาแอมเออคนมาเอาหยิบไปเลยหยิบไปเลยค่ะ
อ๋อโอเค
เอาไปแจกเพื่อนตัวก็ได้หรอ
แจกเพื่อนเปล่า
อ่าถ้ามีเพื่อนก็เอาไปแจกเพื่อนตัวค่ะค่ะค่ะ